แน่ๆเลยก็คือการที่เป็นโรคร้ายแรงใน70โรคร้ายแรง
70
ใช่ครับ
มีคนถามด้วยค่ะว่านี้บริษัทอะไรตอนนี้พี่มดบอกหน่อยว่าเราอยู่ที่ไหน
ทุกคนผมมานั่งไลฟ์กับ
อ่า
Professional บริษัทกรุงไทยแอคซ่านะครับพี่ปอกำลังข้อสงสัยเลยว่าตกลงแล้วเนี่ยประกันเนี่ยมันสิ้นเปลืองหรือมันจำเป็น
ครับผม
เดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ
ใช
บางทีคุณทำไปเนี่ยปีหนึ่ง2
่
ปี ปีแรกไม่เป็นไรอ่ะปีที่
อืม
2 เกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าถ้าประกันมันคุ้มครองคุณแล้วเนี่ยเหมือนกับเราเคยเล่นเกมแล้วแบบเก็บดาวไหมเราสามารถคุ้มครองตัวเราเนี่ยให้มันเวลามันเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยมันก็สามารถคุ้มครอง
ใช่ครับ เกิดแบบไม่อยู่แล้วจอดับกับดาว
ต่อไป เดี๋ยวพี่คืออะไรนะ
ก็
จอดับกับดาวนี้ดีว่ะเฮ้ยทุกคน
ตัวเขาห้ามพูดไม่ใช่เหรอ
นี้แม่งดีว่ะต่อไปนี้นะตัวแทนประกันนะให้พูดคำว่าจอดับกับดาวที่มีคนถามว่าประกันโรคร้ายแรงคุ้มครองการเสียชีวิตไหมคะ
ทายาทนะครับได้เงินคืนทุกบาทเลยครับผู้รับผลประโยชน์นะครับได้เงิน ที่น้องถามมาเรื่องของการลดหย่อนภาษีต่อนะครับแผนนี้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดใน 100,000 บาทแรกนะครับ
ว่าถ้ามีคนสนใจอยากทำประกันกับพี่ปอต้องติดต่อพี่ปอได้ที่ช่องทางไหน
ติดต่อทางไหนครับพี่
โอเคครับผมก็มีช่อง
คะ
TikTok นะครับชื่อครอบครัวซื้อประกันนะครับทำ
แป๊บหนึ่งนะทุกคนจดคำนี้ให้ดีนะครับครอบครัวซื้อประกันนะใครอยากได้เบี้ยตัวนี้นะเดี๋ยวทักหลังบ้านชื่อครอบครัวซื้อประกันแต่มันคุ้มครอง70โรคร้าย
ใช
แถม่ส่งต่อไปครบ20ปีเนี่ยคุ้มครองคุณยัน
ใช่ครับ
85ถ้าตลอดอายุสัญญาไม่มีการเคลมเลยรับเงินคืนเต็มจำนวน
ถูกต้องครับ
เข้าใจถูกนะนี่โอ้โหเป็นไงฟังแป๊บเดียวขายได้แล้ว
ถูกต้องครับ
ขายได้เลย
นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ปอมากเลยครับให้